ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ เป็นหลักการทำนายโดยดูภาพรวมในเรื่องราวของตัวการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็อุปสรรคนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับแต่ละราศีหรือแต่ละลัคนานะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ การงานในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ชาวราศีธนูเองเนี่ยในมุมของตัวการงานของท่านเนี่ยนะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ การติดต่อเจรจาในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะมีความสะดวกราบรื่น ท่านใดที่ประกอบธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการค้าขายเป็นตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ รวมทั้งงานธุรกิจออนไลน์ ท่านจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าดาวของการงานเรียกว่าในช่วงของต้นเนี่ยนะคะก็จะให้ผลดี แต่ช่วงของปลายเดือนก็อาจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง แต่การเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ก็ให้ผลกับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูเองในช่วงระยะเวลานี้ก็ควรที่จะเร่งมือนะคะลุยงานหนักก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลาแบบนี้เป็นช่วงที่นะคะเรียกว่าดาวการงานจะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในตัวท่านนะคะ ท่านเองก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการติดต่อการงานต่างๆ ก็จะมีความสะดวกราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีธนูเองก็มีโอกาสที่จะได้เรียกว่าทำงานเก่า หรืองานที่เคยทำค้างไว้เนี่ยนะคะอาจที่จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ท่านก็มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขหรือกลับไปทำงานเดิมก็ได้หรือใครนะคะที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมนะคะ การซ่อมบำรุง การทำของเก่าให้กลับมาเป็นของใหม่ ในช่วงระยะเวลานี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะเข้ามาสนับสนุนนะคะ อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งกับหุ้นส่วนรวมถึงปัญหาในเรื่องราวของตัวการงานในช่วงของวันหลังวันที่ 8 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ก็จะลดน้อยลงนะคะ การเงินของชาวราศีธนูนะคะ ก็ยังอยู่ในจังหวะที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เงินช้าแต่ชัวร์ การเงินไม่หวือหวา แต่เงินก็ไม่เคยขาดมือนะคะ ชาวราศีธนูจะมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหรือแสวงหาช่องทางทางการเงิน ในรูปแบบต่างๆค่ะ ชาวราศีธนูสามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีในช่วงระยะเวลานี้ ในช่วงจังหวะนี้การเงินจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ไหวพริบ ใช้ปฏิภาณ มีความใจถึงมือถึง ต้องกล้า เรียกว่าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แต่บางครั้งท่านเองก็ไม่ควรที่จะประมาทในทุกๆครั้งก็ต้องใช้สติในการไตร่ตรองด้วยนะคะ ความรักก่อนหน้านี้ของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ มักมีประเด็นความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกับคู่ของท่าน แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปความรักจะมีโอกาสในการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความใจร้อน วู่วาม หรือการกระทบกระทั่งกัน ก็จะลดน้อยถอยลงนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงจังหวะนี้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ดาวของความรัก ดาวแห่งการเจรจา ดาวแห่งคู่ โคจรเข้ามาอยู่ในมุมที่ดี ก็จะส่งผลดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนโสด ความรักในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็อาจที่จะไม่ได้ให้ผลดีกับตัวท่านสักเท่าไหร่ อาจจะมีคนมาเข้ามาทำความรู้จัก แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนมิถุนายน ดาวความรักก็จะโคจรถอยหลังกลับเข้าไปในภพของความเป็นอริ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้คนโสดก็ดูๆกันไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งวู่วาม ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในเรื่องราวของตัวความรักนะคะ อุปสรรคปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังมีเข้ามาให้ชาวราศีธนู แก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ทุกๆอุปสรรคแล้วก็ปัญหานี้ก็ไม่เกินความสามารถของชาวราศีธนูค่ะ แต่ว่าบางครั้งบางจังหวะท่านเองก็มีความเขาเรียกว่าลังเลนะคะ ไม่มั่นใจ มีความเขาเรียกว่าอาจจะคิดมากนะคะ ในบางสถานการณ์หรือบางมุม ก็ลองเชื่อมั่นในเขาเรียกว่าความคิดของตัวเองดูนะคะ บางเรื่องเราก็ต้องใช้ความเด็ดขาดในการที่จะตัดสินใจ อย่างน้อยที่สุดนะคะ เขาเรียกอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานี้ ชาวราศีธนูก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ค่ะ ทริปสั้นๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ การเดินทางไกล การต่างประเทศนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านตั้งใจไว้ อาจจะไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่ท่านได้วางไว้นะคะ บางครั้งท่านอาจจะมีความวิตกกังวลว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ ก็อาจจะทำให้ท่านเองมีความคิดหรือความวิตกกังวล แต่ก็จะบอกว่าในช่วงของนะคะเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีนะธนูก็อาจที่จะมีโอกาสดีๆคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ บางครั้งบางจังหวะในช่วงเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ที่ชาวราศีธนูเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ บางครั้งเราก็ต้องปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาตินะคะ อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลนะคะ กับเรื่องราวที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายในภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ บางครั้งก็อาจที่จะตรงกับชาวราศีธนูบางท่าน แล้วก็บางครั้งก็อาจที่จะไม่ได้ตรงกับชาวราศีธนูอีกหลายๆท่านนะคะจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ สำหรับชาวราศีมังกร รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่มีโอกาสที่เปิดเข้ามาในคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปการทำนายดวงชะตาแบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ